ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาฝึกอ่านสคริปต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮัลโหล ก็หายไปสักระยะหนึ่ง นั่นก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องงานเนี่ยแหละครับ แบบมาแบบฟ้าผ่าอย่างเดียวไม่พอ ไม่มีปัญหาแบบฟ้าผ่าด้วย โอเค เข้าเรื่องดีกว่า รอบนี้จะเป็นสไตล์ realistic ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้สินค้าครับ ชื่อทำไมฉันถึงกลับมากินข้าวกล่องอีกครั้ง แบรนด์สมมุติข้าวกล่องอุ่นดี บริบทรีวิวสินค้าแบบ UGC User Generated Content โทนเสียงเล่าจริงไม่แต่งเติมฟังสบาย แต่ว่าเจ้าเนี่ยจะไม่ค่อยสบาย ทำสิ่งที่ไม่เข้ากับตัวเอง <laughs> โอเค เทคที่หนึ่งตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอ่ะ มันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนู จนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้มีแค่พอได้ มันอร่อยจริง ๆ อย่างที่เห็นนี่แหละที่ผมอ่ะมันยังมีปัญหาเรื่องการอ่านหนังสือ บางทีบทจะแตกมันก็แตกเลย แต่พอใส่อารมณ์กับใส่ลูกเล่นเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะมันตีกันอ่ะโอเค เทคที่สองบอกก่อนบางครั้งเนี่ยเวลาอยู่ในสตูอย่างตอนที่ผมไปทำออดิชั่นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการซ้อมก่อนเริ่มอัดโอเค เทคที่สองตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอ่ะ มันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนูจนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้ มันดีจริงๆ โอเคจะสังเกตนะว่าพอเข้ามาเทคที่2เนี่ยมันเริ่มมีความเคยชิน การอ่านมันเริ่มชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวมาเทคที่ 3 กัน ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอ่ะ มันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนู จนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้ แต่มันดีจริงๆ โอเค อันนี้อาจจะยังมีผิดอยู่นิดนึง แต่จะสังเกตนะว่าการอ่านการ feeling กับความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันมีมากขึ้น มา take ต่อไป take ที่สี่ take ที่สี่ ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคาแต่พอกินปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แค่รอดอ่ะมันอร่อยจริงข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะแม้แค่อุ่นไมโครเวฟแถมมีให้เลือกหลายเมนูจนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้แต่มันดีจริงๆเฮ้ยอันนี้เริ่ม flow เริ่มชัดเริ่ม เห็นความแตกต่างชัดเจนแล้วล่ะว่า ความผิดมันเริ่มน้อยลง แต่บอกก่อนนะครับว่าคนที่เป็นนักพากย์จริงๆเนี่ยเขาอ่านทีเดียว ได้เลยนะเขาซ้อมมาบางคนอย่างพี่เฟิร์ส พี่ มีหลายคนอ่ะผมมีโอกาสได้คุยกับพวกพี่เขาอ่ะเขาก็เล่ามานะว่าบางทีเนี่ยมันก็มีพลาดเหมือนกันแล้วก็ต้องมีซ้อมหลายครั้งด้วยกว่าจะได้แบบเทคเดียวจบอ่ะ ลืมเล่านิดนึง จากประสบการณ์ที่เป็นนักเกลาสคริปต์กับการทำสคริปต์นะครับ ขนาดมืออาชีพยังพลาดบ่อยเลยแล้วบางคนเนี่ยบางวัน พลาดแบบเกือบทั้งตอนเลยมีเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างว่านะครับว่า วันแย่ๆนะมันเกิดขึ้นกับทุกคน แม้แต่กับผมด้วยอ่ะ เทคที่5ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคาแต่พอกินปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แค่รอดอ่ะมันอร่อยจริงข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แค่อุ่นแม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนูจนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้มีแค่พอได้ แต่มันดีจริงๆ โอเคอันนี้เริ่มแป๊กบ่อยแล้ว เทคที่6เทคที่6ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคาแต่พอกินปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แค่รอดอ่ะ มันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟแถมมีให้เลือกหลายเมนูจนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดีข้าวกล่องที่ไม่ได้ แค่พอได้ แต่มันดีจริงๆโอเคอันนี้คือต้องพอละคืองี้ มันมีทริคอย่างหนึ่งที่ผมก็ใช้เวลาที่ทำสคริปต์บทพากย์นะครับก็คือถ้าหากว่า เริ่มพูดแล้ว ปากมันเริ่มเกร็งหรือว่ามันเริ่มรัวเนี่ย stop เลยหยุดสักแป๊บหนึ่งหยุดสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อย กลับมาทำต่อ มันมีอยู่เหมือนกันนะมีอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันนี้มัน เหนื่อยสะสมอะยอมรับเลยว่าเหนื่อยสะสม แล้วเวลาอยู่หน้ากล้องเนี่ยบางทีมันแปลกนะอยู่นอกกล้องอ่านได้ชัดเจนอ่านคล่องอ่านแตกแต่ตรงนี้ปุ๊บตุยเย่ มันมีเหมือนกันนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ มันก็เป็นช่วง ยังประสบกับวิบากกรรมอยู่นะบอกตามตรงคือทั้งปีตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วเนี่ยยังวิบากกรรมเลยซึ่งหลายคนอ่ะน่าจะ อาจจะประสบเหมือนกันนะ ที่ ทำเต็มที่แต่สุดท้ายมันก็ยังมีสะดุดอยู่ แต่มันก็ต้องทำต่อไปเพราะว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งอันนี้ผมก็พูดบ่อยแล้วล่ะ <laughs> โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่คราวหน้ามาใหม่ โอเค สคริปต์อันนี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับช่วงนี้อาจจะไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าติดงานต่อเนื่อง อยากจะหยุดสักวันนึงจริงๆวันสองวันนะกำลังดีเลย ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบายเนียน